คลิปนี้ก็จะพามาดูตัวซิลิโคนใส่หูฟังนะครับ ก็ถามว่าช่วยลดการปวดหูไหม จากที่ผมใส่มาก็ไม่ได้ช่วยลดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าจะเอามาให้ดูสำหรับใครที่จะตัดสินใจซื้อ หรือดูว่ามันจะใส่กันได้ไหม ก็หูฟังนะครับ ตัวนี้ก็จะมี มีสาม สามลำโพงนะครับ ลำโพงที่หูนะครับ ข้างบนนี้นี่หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ นี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้อีกหนึ่งจุด นี่ครับ มันอาจจะเบลอๆหน่อย โฟกัส นี่ครับ เป็นช่องนะครับ ก็ ตัวซิลิโคนก็จะมีสาม สามอันเหมือนกันนะครับหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ ข้างหน้าแล้วก็ข้างบนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวกันหูฟังหลุดนะครับ ก็ ใส่ได้นะครับ ระดับหนึ่งแต่ว่าตัวนี้จะคับหน่อย นี่ครับ มันจะใส่มันก็จะคับคับหน่อย ผมจะใส่ให้ดูคร่าวๆนะครับ มันต้องดันเข้าไปนะครับ ค่อนข้างที่จะฝืดเลยแหละ นี่ครับ พอเข้าไปแล้ว ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ขอให้เราปรับเอาตามสรีระหูของเราได้เลยนะครับ ส่วนซิลิโคนนี่ก็ใส่ได้เลยนะครับ มันก็จะมี ขนาดที่ ไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่ามันก็ใช้กันได้ไหมก็ใช้กันได้นะครับ เพราะตัวนี้ก็ไม่มี ตัวตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูมันจะมีเขียนบอกนะครับที่หูฟังนะครับว่า ตัวอะไรนะครับ ก็ข้างนี้เป็นตัว R นะครับ แล้วก็ข้างนี้เป็นตัว L นะครับ นั่นครับ ที่ ที่ <coughs> ตัวซิลิโคนนะครับ ก็จะมีเขียนบอกอยู่ เป็นตัว R กับตัว L ก็ที่หูฟังก็จะมีบอกเหมือนกันครับ จะมีเขียนบอกอยู่ที่ตรงกลางตัวนี้ตัว R นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว L ก็ให้เราใส่ตาม ตามที่ระบุได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ข้างนี้เป็น L นะครับ ก็เอาข้าง L นะครับมาใส่ ใส่ก็สวมปกติเลยครับ เล็งให้ ไอตัว ตัวลำโพงนี้ตรงกันนะครับ ตัวลำโพงหน้าเนี่ย ตรงกับช่อง ครับก็ใส่ได้เลย ก็ต้องใส่ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะบางเลยนะครับ ตัวซิลิโคน นี่ครับ ก็ปรับให้ ลงช่องนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ซิลิโคนแล้ว นี่ครับ ก็ลูบๆ ก็จะมีสามช่องนะครับ ลำโพง ก็ใส่ไอ้ตรงช่องไปเลย ก็ถามว่าหายปวดหูไหมก็ยังปวดเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วยไม่ได้ไม่มาก แต่ว่า ถามว่ามัน มันก็ช่วยระดับหนึ่งไหมมันก็ช่วยระดับหนึ่ง แต่ต้องแลกมาด้วยนะครับ ว่าเวลาใส่กับอันนี้มันจะใส่ยากนิดนึงแต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะครับ ใส่ในช่องเนี่ย นี่ครับ ต้องกดนิดนึงนะครับ นี่ไฟติดแล้ว นี่แปลว่าเข้าแล้วนะครับ ถ้าไฟไม่ติดก็แปลว่าไม่เข้านะครับ ไฟต้องกระพริบนะครับ ถึงจะเข้า แต่ปกติถ้าไม่ใส่ตัวนี้เลยนะ มัน มันก็จะเข้าเลยนะครับ มันก็จะเข้าไปเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ตัวซิลิโคนเนี่ย ก็คือโยนยังไงไปมันก็เข้าเลยนะครับ แต่ถ้าว่าใส่ซิลิโคนเนี่ย เราต้องกดลงไปนิดนึง เพื่อที่จะให้มันเข้าแล้วก็ปิดฝาอะไรได้ปกติครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อตามลิงก์ได้เลยนะครับ ก็ใส่ได้ สามรูครับ ใส่ได้ก็เกือบพอดีครับ แต่ถามว่าพอดีไหมก็มันพอดีไม่เป๊ะนะครับ แต่ว่าเกือบพอดีครับ